มัสการพระครูภาวนาชยภิรมย์เจ้าอาวาสวัดชัยมงคลของเฮาผู้เป็นเจ้าภาพหลักในมือนี้พร้อมด้วยพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ่ยอายเสยิ่งสุขสุคนยกแหลกแขกหมานไหวอ่อนย่อครูก่อนนะพี่น้องเด้อใจเย็นๆเด้อผู้ถาพรถายาวก็ได้เด้อ โอละนอ นอ แล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุว่าพุทธรัตนาตรยังธรรมรัตนาตรยังสังขารัตนาตรยังจังว่าคุณเอ่ยคุณคุณแก้วสามประการทั้งคุณศีลคุณท่านคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งเจ้าที่เจ้าฐานทั้งเจ้าบ้านเจ้าเมืองจงมาปกมาคุมจงมาคุมมาบาง จงมากัง มาเลียม ในคืนนี้ โอละนอ นอ ว่าคุณเอ๋ย เอานั่นละเนอพี่น้องมันก็ธรรมดาละหมอลำหมอลองก่อนสิลำต้องมีการเกี่ยวของไปถึงฝ่ายคุณครูนาบัดนี้จังหวะนามัตถุปุขาตาสวายอภิวาทวันทาขอสมมาคำนับกราบคุณครูเขาคุณบิดามารดาเงาตั้งคุณทรงพระเจ้าละเป็นแก้วทรงใสพระอานนท์นั้นให้ได้มาเปิดปองละความจำบทนั้นละบทพระธรรมละคำสอนละก่อนนักเรียนเขียนแต้มให้มาแนมมาอยู่ละปู่ทั้งวันสิยางเด้อคำเอ๋ยใหญ่มาเนาแนบข้างละปันสั่งแห่กระบวนสาธุเด้อไตรปิฎกครบตัวละ80,000ธรรมขันธ์ละทั้งนั้นละอรหันต์สาวกให้ดวละมาบ่มีอย่างเป็นพลังมนต์หล่อมเวทีแจ้งซองเด้อคำเอ่ยขอให้มาซอยป่องอย่ามาของละบอนใดสาธุเด้อคุณพระเทพทรไทยในพื้นแผ่นโลกาทั้งนั้นละตลอดทั้งนาโคปนาคเนาในนำบริวารนำหล่อมมาแนมมานำคำทรงให้นั่นลาให้มามองภูขาเวลาห้องโหลำสาธุเด้อแม่สุวรรณคู่เขาเขตทินหนองบวงทั้งนั้นละอานิสงส์ทั้งคู่ให้สงละพรละมาอยู่สมองมันเจ๋งแววไว้ได้แน่เด้อคำเอ่ยการทางลำโจทย์แก่แลเยี่ยมลำมองให้แม่มาซอยปองฟอนอ่อนประคองแขนทั้งนั้นละทั้งลำแผ่นไอ้ลำเดินในทางงามทรงโกคนโนแซวถ่วงว่าลำมาดีคือแม่เด้อคำเอ่ยการทางลำกายาแผ่ไปกลัวยานมาย้อนไผ่ สาธุเด้อยกมือขึ้นแทบไทยไหวกาววอนหาเพิ่นนั่นละเพิ่นครูบาอาจารย์เขียนและแต่งกวีประพันธ์เต็มมาแนมมาคำถนอมานำคำทรงเด้อคำเอ่ยเชิญทั้งเท่าบุญส่งผู้ปะเนาอยู่ปุ่นของข้านำแม่กระแส ขอนั่นละขอนั่นละขอให้มาซอยแกละแปรปันละความคิดการทั้งลำกายติไปคิดแล้วว่ามีอันบทประพันธ์ก่อนแก่จังหวะลำกายมอนเสียงนั่นละเสียงไอ้นวลบาดบ่จังหวะเขากอมแขนคุณในเขตเปื้อนแคว้นแดนดานจักรวาลทุกนั้นละทุกสถานภูมินาสิกาละวละวันอื่นขอเชิญยังท่านพระฤาษี108เด้อคำเอ่ยขอให้มาละแวดหล่อมไม่ตัวกายานีคุณในเขตทิวที่สันตปูหลักเมืองให้นั่นละให้มาดูมามองละเขตพระรามพามหาดถ้าพานผีให้ขับหนีตีทรงยอนั่นละยอพระขันฟาดโฟละกุมาขาไหลหนีคุณในที่พีวีที่ทั้งเสียมาแยงมานั่นละมาแสดงแผงลีตแวดระวังบังไว้มิใช่ลือลำยามมาลำกายกิ่งไผ่นั่นละไผ่มาสิงต่อสู่ให้ตนหันบแลนหนีสาธุเดอโมกธรรมบงชี108อาละหังเวสาตีเวสวรรณภูมิลิสิกาวตื่นเจินทานประทานความกาละคนเก่งยันยอนเด้อคำเอ่ยเท่าประจะสิงขอนปูปะเนาอยู่ผลละเมืองฝ่ายดวนมาแม่โพศพโพทานเลี้ยงหมู่เมืองมนุษย์สุดนั่นละสุดอยู่ในโลกเก่าแม่พระคุณหนุนเลี้ยงให้เมียงมองมาตุ่มคุ้มกำลังแข่งคอละน้อซ้ำนี่คุณแก้วทุกประการ เอาบัดนี้ขึ้นมายกที่แหลกแหกที่หมานใจเย็นๆเด้อผู้บ่าวเด้อ สมาห่าวเตเว่นเถอะสันเด้ <laughs> ยกแหลกแหกหมานไหวอ่อยยกรูปเป็นหลักการธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะขึ้นหันสูงลงหันต่ำเพิ่นว่าลูกศิษย์ผู้ใดลืบศาสตร์ประมาทคู่ผู้เนียนสีเด่นสีดังสีดีไปบ่ได้เนาะพี่น้องจังขอยกใส่เก่าเท่าไว้ใส่หัวในที่สูงสุดสะก่อน เอาบัดนี้หันมาพ่อผู้บ่าวหมอลำไฟไส้ปาดมามือนี้ก็เป็นปุยลุยอีหลี แต่ว่าเสือมันคือสีแนนน้อยนึง เสือเจ้าคือสีแนนน้อยนึงสะดอก แม่นทองบ่สะได้เดี๋ยวนี้ข่อยแนมเบิ่ง <laughs> ให้เกี่ยวฝากหักฝากแป้งอีแม่กำทั้งไตผู้เพิ่นเสียนี่น่ะมักผู้บ่าวหมอลำไฟไส้บ่แม่ หันมาขอเสียงดังๆได้แล้ว เนี่ยผู้สาวมีเงินเดือน <laughs> เอาเกี่ยวฝากหักฝากแป้นสักวันบัดนี้ไอพีหมอแก้น หันหนึ่งว่าจังใดแล้วเจ้าละแฟนเก่าเฮารักสมัครหางานลำไปกามาเกินเด่นใจแสดงความดีไว้ใจจริงจังว่าเนี่ยผู้บ่าวเก่าตัวเนี่ย จำได้อยู่ ผู้ใส่กางเกงลายทหารมือนั้นว่าเป็นสีจังสีดอก มือนั้นสิคุณก็นี่หน่อยนึง หันหนึ่งว่าจังใดแล้วเจ้าละแฟนเก่าเฮารักสมัครหางานลำได้คำมาเกินยืนใจแสดงความดีไว้ใจจริงจังว่าเดือคำเอ่ยปวดเข้าใจลวงหน้าเสดอข้าอยากขะดึงเว้านั่นละเว้านั่นละเว้ากันสาลึกซึ่งขึ้นหนึ่งสเต็มเต็มก้อนในเพชรได้เข็มยาสาวมันไว้ถ้าก่อนใดละพี่ใจพอใจมีรสหวานหรืออร่อยไว้นวลนวลอ่อนอ่อนละสาเดอละสาเดอพอก่อนพี่ใจเจ้าจังเอาคอยกับเจ้าคอยกับเจ้าได้มาพบหัวที่ว่าจังว่าดนนั้นปีว่าจังได้มาเห็นหน้าว่าจังได้ใส่ลาผู้นวลเต็มตาเจ้าผู้ฟ้าตะโงนนวลเต็มตาเจ้าผู้ฟ้าตะโงนคนเลยคนมาเห็นกันแต่ละครั้งไม่บุญนะคงนมสาวมาแล้วลามาแล้วลามาเห็นแล้วมักเจ้า มักเจ้าละปั่นข้าวมาถึงตกตะลึงไม่เห็นได้สักกะเส้นได้รับจดหมายให้ไม่ล่อนขอหนูงามงอนไปกลับคืนบ้านเก่าหนูงามงอนไปกลับคืนบ้านเก่าเด้อคำเอ่ยจีบเจ้าหมอส่งเจ้าไปเฮามันรักกันรับของมันละได้บ่นอคน ของมันละได้บ่นอคนละโอนี้ดนดนส่งเจ้าหมอสอนเจ้าหล่อนคำกลอนของนางเจ้าหล่อนคำกลองของนางรักกันไหมแล้วผูกกันไว้แสนตรางรักกันไหมแล้วผูกกันไว้แสนตรางจุดที่หมายคือชายรักนางจุดที่หมายคือชายรักนางความรักสองทางไม่ได้ห่างเหินกันวันที่เริ่มมาเห็นกันสั้นใหม่วันที่เริ่มมาเห็นกันสั้นใหม่ฝากแต่ใจกับพ่อแจงพ่อได้สงสารพี่กลับบ้านพี่กลับบ้านละเมืองแม่ยะเวหนีบาทมีแฟนรักใหม่มาสมสอนไว้สาปาขอนให้มากินกับบ่แม่นสาปาขอนให้มากินกับบ่แม่นมีแฟนใหม่แล้วไว้ขาเปียวป่วยขึ้นน้ำแกงขึ้นน้ำแกงขึ้นละคุบเขาเอามือตักบาทมีแฟนรักผูกคอปอเกี่ยวให้มันเหนียวมันแน่นคือสายให้แน่นมาจองเหนียวมันแน่นคือสายให้แน่นมาจองพี่รักน้องเครือของผูกคอ รูปหล่อชูชอมาลิลา รูปหล่อชูชอมาลิลาหล่อแข่งกันค่ะทั้งไต รูปหล่อชูชอมาลิลารูปหล่อชูชอมาลิลารักกันไหมสมปรารถนาเจอครั้งพอได้เป็นบุญตาเจอครั้งพอได้เป็นบุญตาจนตลอดชีวาพรังว่าไม่ลืมตลอดชีวาพรังว่าไม่ลืมไม่ลืมจะไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมจะไม่ลืมไม่ลืมมาลืมเครือเกี่ยวไปเอาเครือมาจองโอ้ยพี่รักน้องบ่มีห่างทอใหญ่ ฝากรักไว้ฝากรักไว้ยามเมื่อไม่เห็นละโอ้ยเป็นไม่ที่ระวังมาเห็นหน้าปีสิมาเด้อไออย่าไปเอาเมียก่อนมาเด้อไออย่าไปเอาเมียก่อนเด้อคำเมื่อปีนี้ไก่สิคนละปีน่าจึงแต่งงานสาวนางน้องสาวนางน้องกะสิได้กลับบ้านได้กลับบ้านละมืออื่นคือกันละวันเดือนปีละกะบ่มีหมายมาตัวนับนับวันประกันผงนับแต่มือสิได้หยุ่งมงมาคือหักไผนับนั่นละนับแต่มือสิได้ไก่ไปละเด้อมือนี่สิหันหน้าพอตะลมนับนั่นละนับนั่นละนับแต่มือสิเซอมือสิเซอละคือไก่หัดขันไปพอไผพอมันว่าสมักไหลมันแห้งหัวกอยแห้งคือไตน้ำบ่ลนหัวกอยแห้งคือไตน้ำบ่ลนคนเลยคนจากกนับมือเสาทางเจ้าทางพนังพัวดอกตังพัวดอกตังอย่าได้ห่างพอไม่มีเหตุไว้เสานางน้องกะสิเบิดหัวคิดกะบ่มีความเบาเศร้าซาลีละปีฮือกะสิห่างเศร้าซาลีละปีฮือกะสิห่างละปีนี้กะสิห่างวิสานได้บ่ส่งมาตกฟากฟ้าตกฝากฟ้าอย่าห่างอย่าเด้อใช้สาวนางน้องกะสิบายดินสอบแต่งคงลงไว้สิพ่อใจกับน้องนางลำในบ่พีเด้อคำเอ่ยตัวสาวนางอยู่พี่ละเห็นบ่พอคุณละพี่อยู่พุ่นพี่อยู่พุ่นอย่าลืมบุญผู้ทางหลังอย่าไปฟังคำไปให้มันละมาหาน้องสาวนางน้องสิงองคอยถ่าเสียเวลากะตามสั่งบ่มีทางว่าสิหากะนางน้องบ่ตายกะนางน้องบ่ตาย เอาค่ะจังใดขออนุญาตขอใส่ในกาดจักใบในเด้อค่ะเจ้าภาพ มือนี้เป็นบุญหยังสุปูสุคนเข้าใจดีเนาะพี่น้องเนาะถือว่าให้เว้ากับพี่น้องเฮาจักนิดจักหน่อยมือนี้ย้อนมีผู้ล้มเสียหายผู้ตายเสียจากจังค่อยได้สั่งนามก็ทำบุญขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะถือว่ามือนี้ลูกเต่าสองผู้สองคนบุญหลายสายยาวมือนี้ถือว่าย่างเก่าเขามาเป็นเทือที่สอง หรือเจ้าสิมาหลายเทือก็นั่นล่ะเจ้าเป็นลูกหลานบ้านนี้ เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือมาหอดมาถึงดีอกดีใจมาพอสุผู้สุคนมานั่งเรียบร้อยแต่ถาแต่เสียงดนตรีตอนนั้นเตะ ผู้ใดว่าเอาดนตรียกมือคืนกันน่ะ คือว่ามีคนยกมือ ว่าอยู่ทั้งพลเตะ บ่แม่นน้องสาวผู้ทักมาทางเฟซบุ๊กวังหันบ่แม่นบ่นอนนี่เนาะ <laughs> สีขุ่นๆ ถือว่ามือนี้เฮาได้สร้างน้ำกระทำบุญนายแม่ผู้ล้มเสียหายผู้ตายเสียจากผู้รับจากโลกนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าดับขันธ์ปล่อยว่างย้อนว่าเฮาคือทอดคือถึงเนาะพี่น้องเนาะคือว่าผู้เพิ่นตายไปพุ่นสิลำบากเพียงใดอยู่ทั้งลาวทั้งไทยบ่อนใดบ่มีหูอยู่น้ำผู้น้ำห้วยสายคอนดอนกาตาอยู่น้ำไห้น้ำนาอยู่น้ำสวนและหัวโอ้ยเฮือนบ้านบ่หอมได้ หรือเจ้าลงไปใหม่บ่พ้นบ่วงในโลกันอยู่สวรรค์เมืองพรหมเสินบนอยู่ทางฟ้าเมื่อนี่ลูกของค่อยท่าทำบุญไปหาแม่อีแม่เอ้ยเสียงไม่ดังปง ปงได้ยินเอิ้นให้ด่วนมา ให้มากินข้าวน้ำปูปลาและเส้นตอนเด้อแม่เด้อให้มาฟังหมอลำก่อนมือเสร็จเรียบร้อยตอนเช้าจังลาบุญจังค่อยขึ้นสู่พุ่นในที่สวรรค์ทองเอากองบุญไปล่องลับอยู่สวรรค์เมืองฟ้าเมื่อนี่ลูกสาวลาขอแถมพรให้สุขสดใสให้พ้นบ่วงบุญทั้งปวงน้ำทรงอยู่สู่คืน สู่มิมาน สู่คืนสู่วิมานพุนเด้อคุณ เอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนา เฮ้ย นา สาธุอันนี้เว้าไว้ จักนิดจักหน่อยสะก่อนเนาะพี่น้องยกแหลกแขกมันบ่ท่านเบาหลายยายห่างเมื่อนี้ถือว่าพี่น้องสุผู้สุคนได้สร้างนามกระทำบุญเพื่ออุทิศหาผู้ล้มเสียหายผู้ตายเสียจากใดคือนั่นคือคุณแม่ของเฮาขอบพระคุณค่ะ คุณแม่จันดีสังขโหเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ล้มเสียหายผู้ตายเสียจากถือว่ามือนี้เฮ็ดบุญนี่เป็นบุญฮอน แม่นบ่ อีแม่เฮาเพิ่นได้ล้มเสียหายตายเสียจากชาปนกิจศพแล้วก็ได้ตั้งกองบุญขึ้นอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนาะพี่น้องเนาะอายกแหลกแขกหมานเบาไปซ้ำนี่สะก่อนบัดนี้ไอพี่หมอแค้นหาหมองปงหมองลงสะก่อนบัดนี้ไป มีหอดมาที่แถวเนี่ย นั่นผู้สาวได้หยังมาฝาก ใส่ผู้ใดผู้ฝากมาให้หมอลำไฟซ้ายยกมือขึ้น เอาไว้สักก่อนเด้อเดี๋ยวเราสิกินให้อยู่เลยใจเย็นๆเด้อผู้สาวเด้อ เอาหาเนี่ยพอละตาเบาซ้ำนาลาวลานอตาเอาลานนอสัทธาวากันฉันนันบัติหันมาเบาน้ำกันบันไม่หันมาเบาน้ำกันบันไม่ชาวไทยล่ะพี่น้องฟังมันบอนเดินโอยนันนา นั่นนาเพราะว่าแล้วไปเดินดงพงเปือนพ่อว่าแล้วไปเดินดงพงเปือนพระนันนากะโมเลียนเลียนใหญ่ละกายเขาป่าเขาเจ้าข้าพระเจ้าข้าพระเจ้ากะเรียบเล่าเท้าเตยเลยขึ้นไปสมภาละปาลานตานเผามีละมุเตยเตาต้นละปนละกันละสันเอ็นบางต้นนาพุทธละนาต้นนาบางต้นนาพุทธละนาต้นนาบางต้นนั่นละมันเอ็นนอกเนื่องเทิงเกยปลาเตยจังอะเลาะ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 เรียบเตยละเตยเกิดเป็นตาปลอเรียบเกยละเตยเกิดเป็นตาบ่อาจขละนานับปลาเตยนำเกยจังเตยมันตังว่านามากันเป็นงานตามนันนาผู้นานานันนาตามนันนาผู้นานานันนาตามนันนาละพันล้านดานกวงเขากวงปลาตาลว่ากกกับการประตานเกิดเป็นกกกกกับการประตานเกิดเป็นโกกดงนั้นเป็นดงหกปลาตานเลียนตนละคนละไปเศร้าเวคนนั้นน่ะละไปเวเบิงตนละตาละขึ้นซึ้นงามดอนนันนาดอนนั้นอยู่เรียบน้ำประตามหอมจอมผาคนละไปมาเศร้าผักกระนังเห็นเว้นคอยอยู่เทิงดอยเทิงเกยละเคยเห็นไหมพอเคยนั่นน่ะละไปเห็นพวกก็ไปกินบ่อนอตานบ้านนั่นนาพวกก็อยู่ไกลบ่ได้พุงเสียงตุงอยู่ในพุงมันเต็มมาแต่ตันทั้งนั้นอัศจรรย์ฝูงออกกะลอนาตันลานอ่อนกินนั่นนาผู้นานานั่นนากินนั่นนาผู้นานานั่นนากินนั่นนั่นละแต่ล้อนกีบอ่อล้อนอ่อทอแขนโนเขานั่นละมันเกิดอยู่แค่บ่ได้อาด้านลานตาลบ่คือเล่าไทยเฮาเผาพงทรงบาบ่พากันลงนำไปสีดำคือสีนี้ตาดำปีปีภาษีเศร้าเก่าหมอง คอยสะออนพี่น้องนั่งฟังล่ำ นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่คือเก่าเนาะแม่เพราะตอนดนตรีขึ้นแล้วคอยแตกซาแตกไส้บัดที่นี่ ใจเย็นๆเด้อยกแรกแหกหมันให้เป็นเฮ็ดตามขีดที่ตามข้องสักก่อนบัดนี้ ว่าจังไดยี่ป๋าคอย โอ้มาฟ้อนเตี่ย เอาฮาเนี่ยพอละตะหมดจากเกี่ยวแล้วเที่ยวเดินดงไปตามพงไผ่นาละปาเล่าเถาไม่หมอแค่ลอยมาไอเดินไกลตามวางตามละน้ำปลากวงเขาขงปลาขงคันขึ้นไปโคกเด้อละแม่นกวงกวงไปโคกเด้อละแม่นกวงกวงได้เห็นกาเด้อละแม่นเข้าขันคันขึ้นไปปูสันสันได้เห็นกาเด้อละแม่นเบ้าห้องโตไว้นำน้องหาคู่โตไว้นำน้องหาคู่สาวนั่งลำนี่มันคิดอยากคู่ขันนำอายผู้บ่เห็นนั่นลันนานวลหาวนานวลในเอ่ยเลยไปหนาวสมพาอีกต่อลมนันนาฝนตกลงไหลลินลงดินดาละลินตกลงดินลินลินละลินละลันลำแลไกลจากโคกปลาแต่ว่าแลลำตุ้มตังเบิ่งบักตานมาละตกมาละตกมาละตกปลาตุ้มตกตุ้มตุ้มตกลงตึงไปเสียงตึงตำต่อยลมนันนาลมมาพัดตะละน้อยตุ้มหอยลนฝอยพบผากากาหอยละหอมคอยเป็นฟอยลอตีนดอยดงนาป้าคาแก้มคานกกระทาขันตาละท่าแถวแก้วแค่มีลานนากะละแวกมากลมไม่เสียงจนงาจานวิทจากหันแล้วตันตามป้าไผ่นา นกกระทามันบินทินแถวแซวกิ่งชั้นนี้มันหอละคนละพ้องฟังมวนดอกลำดวนดอกดวนละดวนแห่งแกงหันลมมาพัดจันจันละใบวันตีกาบสักโกนาแนวนับปลาด่วนหอมด่วนดอกลำดวนเดละมันละขูหวนลำดวนเดละมันละขูหวนหอมส่วนเดละแม่นใจซื่นหอมส่วนเดละแม่นใจซื่นอดสาถกเดละแม่นลุกขึ้นเฮ้ยกายเอ้ยละแม่นเวียนไหวกาว่าวจับงาไม่ห้องตำไรนั่นละแม่นละเสียงใสห้องไก่ไก่เดละว่าว่าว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 เล่ากระเทิงคือคนเดินน้ำนองว่านางเอ้ยทาพี่แน่ทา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 แน่กะทาแน่ทาแน่กะทาแน่อีนางเบิดเดละแม่นเทเลคันคอยอายผู้บ่เห็นนั่นละนานวลหาวนาหานวลในเอ้ยบ่เลยไปน่ะบ่ไปใส่อีกต่อแล้วนอซ้ำนี่คือลงไว้บ่เดินนานานวลละแค้นส่วนไว้ก่อนเท่านั้น เอาอาจารย์สีมาลึงตึงตั้งล่องเครื่องใส่กันเมืองกระดาบานีน้องนั่งหางเครื่องเด้อ เตรียมพร้อมเราไปเนาะผู้เติมน้ำทั้งนี้เนาะ ขันพร้อมแล้วขอเสียงดังๆนะแล้ว